เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ เรา เรามีวิธีละนะครับ เราก็มักจะแบ่งปันนะครับ ให้กับผู้อื่นนะครับ ท่านถัดไปเนี่ยนะครับ น่าสนใจมากนะครับ อาจารย์โตนะครับ อาจารย์โต อาจารย์โตบอกว่าจริงๆ อาจารย์โตบอกว่า จริงๆ แนะนำผมว่าอาจารย์โตก็ได้ครับนะแต่ผมมาเห็น เห็นไทเทลแล้วเนี่ยผมขออ่านนิดนึงได้ไหมมันมันดี อาจารย์โตนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิตินัทตรีวงศ์วงเล็บอาจารย์โต นะครับ อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นะครับ เป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเทคนิคศึกษานะครับ และก็เป็นที่ปรึกษาวิทยากรนะครับ ให้กับกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพลังงาน และกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับ และด้วยหน้าที่การงานที่จริงๆแล้วมั่นคงมากๆนะครับ มาทำธุรกิจสุขภาพ Legacy Corp เนี่ยเพราะเหตุผลอะไร เดี๋ยวพวกเรามาฟังอาจารย์โตนะครับ เชิญครับอาจารย์โตครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณหน้าม้าขอบคุณหน้าม้าทุกคนนะครับ ครับเขาบอกว่าเส้นทางที่ไร้อุปสรรคนะครับเส้นทางนั้นไม่มีเส้นชัยครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิตินัทตรีวงศ์นะครับหรือว่าเรียกว่าอาจารย์โตก็ได้นะครับผมขอบคุณมากครับ ครับผม ก่อนอื่นครับก็ขอขอบคุณนะครับโค้ชผู้สอนงานของผมทุกคนเลยนะครับโค้ชชมพูโค้ชพี่ใหม่โค้ชพี่น้อยโค้ชพี่อุ๋ยนะครับโค้ชการแล้วก็โค้ชโตโต้คุณธรรมเต็มเหมือนเลขขอเสียงปรบมือด้วยครับผม นะครับก็ต้องรีบพูดเพราะว่าปกติสอนสามชั่วโมงวันนี้มีเจ็ดนาทีนะครับผมก็แนะนำกันอีกครั้งครับขอบพระคุณคุณวันนะครับอุตส่าห์แนะนำเรียบร้อยครับปัจจุบันครับยังคงเป็นอาจารย์นะครับหลายๆคนถามว่ายังเป็นอาจารย์อยู่หรือเปล่าก็ยืนยันเสมอนะครับว่ายังไม่เลิกจากการเป็นอาจารย์นะครับก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับแล้วก็เป็นประธานหลักสูตรนะครับของในส่วนของหลักสูตรของเองคือเทคโนโลยีวิศวกรรมการทำความเย็นและปรับอากาศนะครับใครมีลูกหลานนะครับแวะมานะครับผมก็ที่เป็นอดีตผู้อำนวยการก็คือผมหมดวาระนะครับเป็นอดีตผู้อำนวยการตอนนั้นนะได้เป็นผู้อำนวยการตอนอายุสามสิบเก้าก็ถือว่าเร็วที่สุดในรุ่นนะครับเหตุผลที่ที่ไม่ได้เป็นต่อก็ก็มาทำเลกาซี่ เพราะว่าถ้าเป็นเนี่ยน่าจะลำบากนะครับแล้วก็ยังคงรับจ็อบนะครับก็เป็นวิทยากรนะครับเป็นที่ปรึกษานะครับให้กับกระทรวงต่างๆก็ตรงนี้หลักๆก็กระทรวงอุตสาหกรรมเขาก็มีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับมีสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับกรมอุตสาหกรรม เอ่ออุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะครับมีไปยุ่งกับกระทรวงศึกษาแล้วก็มีกรมสรรพสามิตด้วยนะครับแล้วก็ยังรับอาชีพที่ที่เราเรียนจบมาก็คืออาชีพเป็นวิศวกรนะครับก็ยังคงไปตรวจนะครับกับโรงงานตรวจเรื่องเครนก็คือมีใบกวนะครับใครจ้างได้นะนี่ก็ขายขายงานไปในตัวนิดนึงนะครับเพื่อให้เห็นนะครับประวัตินิดนึงว่ากว่าจะมาเป็นเนี่ยเราทำยังไงก็ผมเป็น เป็นเด็กปวชนะครับก็คือจบม สาม นะครับเรียนปวชสายช่างมาเลยนะครับก็ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับแล้วก็ปริญญาตรีต่อนะครับเป็นวิศวกรรมเครื่องกลนะครับโชคดีก็ได้ทุนไปนะครับพัฒนาอาจารย์เรียนโทสองใบเอกหนึ่งใบนะครับที่ประเทศฝรั่งเศสครับก็ ขอบคุณให้ให้เอาเอาเอาใบรับรองเงินเดือนมานะครับเอาใบรับรองเงินเดือนมาให้ดูด้วยว่าก็ปัจจุบันครับก็จริงๆได้เงินเดือนอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทต่อเดือนภายใต้การสอนสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็คือทำงานสองวัน นะฮะทำงานสองวันก็คือสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสไปหาจ็อบที่อื่นถามว่าจะออกจากอาจารย์ไหมไม่ออกอยู่แล้วนะฮะยืนยันนะฮะว่าไม่ออกอยู่แล้วเพราะเงินเดือนแบบนี้ผมไม่ออกนะฮะก็ตำแหน่งผู้ช่วยครับทำให้ผมได้ค่าตำแหน่งอีกประมาณหมื่นบาทนะครับแล้วก็นิดนึงครับก็ที่ไปทำงานให้กับหน่วยงานภาครัฐก็คือเราหารายได้แหละครับก็รับเป็น project manager นะครับก็ rate ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนถึงสามแสนบาทต่อโปรเจกต์อยู่ที่อยู่ที่ยอดเงินยอดเงินก้อนใหญ่นะครับว่ากี่บาท แล้วก็รับบรรยายนะครับก็เลยบอกว่าปกติเนี่ยมีเวลาเยอะวันนี้พูดน้อยนะครับก็อยู่ที่หมื่นบาทต่อวันที่พูดมาทั้งหมดครับปัญหาก็คือทั้งหมดเนี่ยมันเป็น รายได้ที่เราเรียกว่าเป็น active income หมดเลยก็คือผมหยุดงานไม่ได้นะฮะผมก็เสียปุ๊บเงินพวกนี้หายหมดเลยใช่ไหมครับนั่นนะครับคือเหตุผลว่าเนี่ยเออผมอ่ะอยากจะไปผ่าตัดตาเนี่ยเราก็ผ่าไปได้ไม่เหมือนโค้ชโต้ของผมฮะมี passive แล้วใช่ไหมฮะไปรักษาดวงใจดวงตาได้นะฮะไร้ความกังวลแต่สิ่งที่ผมได้มาจากการทำงานหนักคือตัวนี้ครับคือสุขภาพที่ย่ำแย่ครับก็สุดท้ายเนี่ยเป็นความดันสูงนะครับเลือดหนืดหมอบอกว่าเส้นเลือดในสมองจะแตกก็ต้องขอบคุณคุณวานขอบคุณ staff Legacy นะครับขอบคุณรีบอลขอบคุณโค้ชทุกคนนะครับที่เปลี่ยนผมนะครับจากรูปนู้นนะครับน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับด้วยรีบอลลงมาเหลือหุ่นเหมือนปัจจุบันนี้ใช่ไหมฮะ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก นอกจากจะได้สุขภาพที่ดีครับเราดันได้วิธีคิดคือพิมพ์เขียวของชีวิตมาทำให้รู้ครับว่าเฮ้ยสิ่งที่ผ่านมาครับสิ่งที่มันเป็น active income มันไม่ใช่ใช่ไหมครับถ้าเราบางคนอาจจะเคยเห็นสมการนี้ครับคือ x เท่ากับ y เนี่ยถ้า x คืออาชีพครับแล้ว y คือผลลัพธ์หรือรายได้เนี่ยครับตั้งแต่เด็กเลยครับเราถูกถูกถามมาตลอดโตขึ้นอยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะครับบางคนอยากเป็นทหารตำรวจหมอผู้หญิงก็พยาบาลแอร์โฮสเตสใช่ไหมครับผมบอกอยากเป็นคุณครู วันที่ผมเรียนจบอะครับจบปุ๊บกลับมาเป็นครูอ้าว ถึงเป้าหมายแล้วเว้ย แล้วยังไงต่อนึกออกฮะเพราะเราตั้งคำถามผิดครูตั้งคำถามผิดตั้งแต่เด็กว่าอยากเป็นอะไรไม่ได้ถามว่าอยากมีชีวิตยังไง ไม่เคยถามเขาว่าอยากมีชีวิตยังไงบางครั้งอาชีพในฝันนะครับ มันไม่ใช่ครับบางครั้งเราอาจจะต้องการความปลอดภัยและมั่นคงในชีวิตของเราต่างหากสุขภาพดีครับมีความมั่นคงทางรายได้ครับบางครั้งมันไม่ใช่แค่เป้าหมายครับแต่มันเป็นความมั่นคงอื่นๆที่ผมบอกนะครับบางครั้งมันไม่ใช่แค่ว่าเราอยากเป็นเจ้าของธุรกิจครับแต่เราอยากจะมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตเราหรือเปล่าเป้าหมายไม่ใช่อาชีพเป้าหมายคือเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนตรงนั้นทำให้ผมนะครับได้เข้ามาว่าเฮ้ยถ้าผมอยากจะมีชีวิตที่ดีไม่อยากจะ active แล้วยังไงล่ะอ๋อก็เปลี่ยนนะครับไอ้ข้าง ท่านเลยนะครับ ข้างซ้ายมือทุกท่านนะครับ ที่เป็นอาชีพแบบ active ครับทำอย่างไรให้เป็นอาชีพแบบ passive ได้ ซึ่งแน่นอนครับในธุรกิจ Legacy ที่เราเรียกว่าเราเป็น business owner ก็คือเรามีสินทรัพย์เป็นของตัวเอง ซึ่งสินทรัพย์ในธุรกิจนี้ก็คือ human asset หรือว่าสินทรัพย์ที่เป็นบุคคล หรือว่าทีมงานของเรานั่นเอง นั่นคือสิ่งที่ผมมาตัดสินใจเข้ามา แล้วก็มีอาชีพของ Legacy เพิ่มขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ของผมก็คือ passive income ครับถามว่าทำไมอาชีพเนี่ยมันน่าสนใจ ลองเทียบดูครับสำหรับผมนะครับ เวลาผมไปเป็นที่ปรึกษาหรือวิทยากรให้เขาครับ ถ้าผมทำงานให้กรมส่งเสริมผมต้องเรื่องรู้เรื่อง productivity รู้เรื่องการผลิตรู้เรื่องการตลาด ผมทำให้อ้อยด้วยนะครับผมต้องรู้การปลูกอ้อยนะการผลิตน้ำตาลเทคโนโลยีสารสนเทศพลาสติกชีวภาพนี้ที่ผมทำอยู่ปัจจุบันนะผมทำให้กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ผมต้องรู้เรื่องโลหะนะครับ และเทคโนโลยีมันคนละเรื่องกันหมดเลย แต่เมื่อเทียบกับความง่ายของ Legacy ครับ ถ้าผมอยากขายของครับ เริ่มต้นไม่ต้องมีความรู้เลยนะฮะ ใช้ชอบแชร์ตาม inner ไม่ต้องรู้อะไรเลย ใช้เขาชอบปุ๊บคุณแชร์ตาม inner จบแล้วนะครับ คุณได้เป็นผู้แนะนำแล้ว คุณอยากมีความรู้คุณมาหาความรู้เพิ่มอ่านเข้าประกอบร่างกายเป็นรู้สินค้าแบบโค้ชยาเราขายได้ใช่ไหมครับโพสต์เฟซไลฟ์สดทำคลิปนะครับนะฮะหรือว่าอยากจะมี passive income ครับเราก็สร้างทีมครับ สาม พี สี่ วาย ห้า บทบาทใช่ไหมห้าสอนห้าตามห้าค้นหา บี เอ็ม ไอ แล้วก็จัด House Meeting แค่นั้นเลย ทั้งหมดคือเรื่องเดียวกันสอดคล้องกัน แล้วก็ต่อเนื่องกันทำให้เราเติบโตนะครับ ต้องขอขอบคุณ Legacy ที่ทำให้ผมได้มีภาพนี้วันนี้รูปมันไม่ได้น่ารักแบบนี้แล้วครับ แต่โชคดีครับที่มันมีรูปนี้เอาไว้ให้ผมนะครับ ได้อุ่นใจดูและสุดท้ายครับ อยากจะบอกว่าอยากให้ชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะครับ มาปิดกั้นการมีชีวิตที่ดีกว่าด้วย Legacy ขอบคุณมากครับ